โลโลทะโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปสนามช้างนะครับผม International Circuit นะครับ ก็คือผมจะไปเที่ยวงานช้างรีโวโลอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำชื่องานไม่ได้นะแต่คือที่งานเนี่ยเขาจะมี track day ด้วยนะครับก็คือเราสามารถเอารถไปวิ่งได้นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้านะครับยังไม่ตื่นเลยก็เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่สนามแล้วกันนะครับผมระยะทางที่ผมจะไปบุรีรัมย์ก็คือจากพิษณุโลกไปบุรีรัมย์นะ เดินทางประมาณเจ็ดชั่วโมงนะครับผมเดี๋ยวเราไปเดินทางกันเลยครับผมไป let's go
เมื่อยไหม
ไม่
ตื่นเต้นไหม
ไม่
ไม่ตื่นเต้นเลย
ไม่
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ นะครับจังหวะนี้ครับฟอร์จูเนอร์ครับเหยียบใส่เกียร์สามใส่เกียร์สี่ยัดเกียร์ห้าแซงไปแล้วโอ้โห อย่างซิ่งเลยครับผม ใกล้ถึงยังเนี่ย
ใกล้แล้วมั้ง
ใกล้แล้วครับผม สนามอารีนา ตรงไป ตอนนี้เราก็เดินทางมาใกล้สนามแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะหาที่แวะกินข้าวกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปในสนามเนี่ย ไม่รู้ข้างในมันจะมีอะไรกินหรือเปล่าไม่เคยมาด้วยประเด็น อันนี้อะไรเรืองแสงไทย ร้านข้าวบอกว่า
โอ้
มีรถเต็มเลย
มึงซื้ออุปกรณ์สร้างบ้านไง
ตอนนี้ก็มาถึงในเมืองบุรีรัมย์แล้วนะครับผม
นี่นี่ บ้านฉัน
นี่สนามช้าง เราจะได้ไปเห็นสนาม ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต ว่าจะใหญ่ขนาดไหน โอ้ my god
ไม่เจ็บเลยเนี่ย
โอ้ ใหญ่มากครับทุกผู้ชมฮะ โอ้ยลำบงลำบงลำโบมีเพียบเลยว่ะ งานนี้เขาบอกว่ามีแต่รถสวยๆทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิก หรือว่ารถอะไรต่างๆนานานะครับโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามช้างแล้วนะครับแต่ว่าเขายังไม่ให้เข้าเราต้องไปตรวจ เอ ที เค ก่อนนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปตรวจ เอ ที เค กัน
ร้อยครับ ไปอีกรอบไหม เอาผมเร็วนะขายทันนะ
อ่ะ
อืมอืม
เงยเงยขึ้นมาเงยขึ้น อ้าปากเล็กน้อย
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าเก่งอย่าเก่งอย่าเก่ง
อย่าเก่งนะ
อย่าเก่งอย่าเก่ง
<laughs> โอ้ยเคยตรวจตอนเป็นไข้หวัดอะ
ตอนนี้เราก็มานั่งรอผลตรวจ เอ ที เค นะครับว่าผ่านหรือเปล่านะโคตรแสบจมูกอะ
น้ำตาคลอเลยอะ
เป็นไงบ้าง
โอ้ไม่ไหวเจ็บตรงเนี้ย แบบเจ็บไปเลยอะ
แบบเจ็บมากอะ แต่ก็มันหายแล้ว ค่อยๆหายแล้ว โอเคครับ ตอนนี้ก็รอผลก่อนนะครับผม อยากเข้าไปข้างในแล้วเนี่ย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ผลตรวจออกมาแล้วนะครับ พบว่า
พบว่า
<laughs> เอ้ยไม่พบ
<laughs> ไม่พบ
ไม่พบเชื้อนะครับผม เออ ตอนนี้เราก็จะไปหาอะไรกินนะครับ แล้วก็บ่ายโมงก็เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปข้างในสนามกันนะครับ ตื่นเต้นใช่ไหม
พบถึง
<laughs> ตรวจพบแล้วนะครับผม
เกือบไม่
บอกเป็นโรคซับจาง
<laughs> อุ๊ยรถเต่า
โอเค เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน
สวัสดีครับเชิญเลยครับพี่ ร้านเอเลสกรุ๊ปสอง ครับผมสองเจ็ดสี่ครับ
ติดตรงไหนบ้าง
ประตูครับซ้ายขวา
ข้างประตูอย่างเดียว
เซ็นชื่อให้ผมแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ได้เบอร์มาแล้ว สองเจ็ดสี่ ครับ วันนี้ออกแน่นอน เดี๋ยวเราไปติดรถกัน ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ อ่า เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามแล้วนะครับผม ตื่นเต้นมาก สนามแบบว่า มองไปแบบว่าสุดลูกหูลูกตามาก คือแบบกว้างมากอะทุกคน กว้างแบบไม่รู้จะพูดว่ามันกว้างยังไง คือมันใหญ่มากทุกคนครับ โคตรใหญ่ โคตรใหญ่ โอ้โห นี่คือสนามนะครับผม โคตรแบบ โคตรใหญ่ โคตรกว้าง สุดลูกหูลูกตาเลย ใหญ่มากครับทุกคน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้มาสนามช้างนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาสนามแข่งนะ ไม่เคยไปสนามแข่งที่ไหนเลยมาก่อนเลย ที่นี่คือที่แรกเลยนะครับ สุดยอด โคตรใหญ่ แบบกว้างมากอะ
ใช่ไหม
ใหญ่มากเลยเอง นี่จะเอาจักรยานมาปั่นน้ำมันเลย <laughs>
เป็นลม
ดูกว้างมาก โอ้โหทุกคนดู อือหือ คือใหญ่มากอะ อลังการมาก เดี๋ยววันจริงเราจะต้องวิ่งตรงนี้นะครับผม ถ้าจะตื่นเต้นน่าดูอะ สุดยอดแห่งความใหญ่ คือสนามสวยมากอะ วันนี้ไม่มีรถมาวิ่งเลย ตอนแรกได้ยินเสียงเหมือนเหมือนมอไซค์เนาะ
อืม
เหมือนมอไซค์วิ่งก็เข้ามาแล้วไม่เห็นมีเลย ใหญ่มากอะทุกคน เคยขับแต่ในเกมมาดูของจริงแม่งอลังการมากอะ
สีท
เขาน่าจะมีแบบให้ให้เข้าไปแบบมีรถทัวร์ชมนะ
ำอืมเอ้ยพรุ่งนี้จะมีเดินเนี่ย
ถ้างั้น เออพรุ่งนี้มันมีเดินไง ขับแล้ว พรุ่งนี้ก็จะเป็น track day นะครับผม track day ก็คือแบบว่าเราสามารถเอารถวิ่งเข้าไปในสนามได้นะครับ แล้วก็ เขาจับเวลาด้วยนะว่าเราวิ่งกี่นาทีนะครับผม อลังการมากเอง วันนี้ก็เหมือนเดินเล่นในสนามไปก่อน เดินชมเดินชมเดินทัวร์ อันนี้มันคืออะไรวะ โคตรใหญ่อะ
เรียงกันนะตัวเองไหมใหญ่อะ
หำ
<laughs>
หำใหญ่ เนี่ยวันจริงเองก็มายืนตรงนี้ เองก็คอยถ่ายอย่างนี้
โอ้ย กลัวไม่มีที่ให้กูยืนจังเลย
วันจริงคนไม่น่าจะเยอะมากหรอกวะ
<laughs> แต่เราได้รอบเช้านี่ก็คงไม่ค่อยเท่าไรหรอกมั้ง
ใช่ได้รอบเช้า นี่ทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูรถเต่าครับ รถเต่าแบบว่าเสียงไม่เหมือนรถเต่าแล้วนะ <laughs> เสียงแบบกระหึ่มมากทุกคน นี่เดี๋ยวพาเดินตรงนี้ก่อนดีกว่าไป นี่บับเบิลบีครับบับเบิลบี เดี๋ยวพาดูรถ คลาสสิกสวยๆงามๆนี่คันนี้ สวยงามมากทุกคน นี่นะครับบับเบิลบีฮะเอ้ยเปิดประทุนด้วยว่ะ คันนี้เปิดประทุนด้วยว่ะทุกคน โคตรเฟี้ยวว่ะคันนี้ เอ็กซ์ด้วยคันนี้ นี่อย่างสวยครับ โคตรสวยทุกคน หลังคาหลังคาเป็นรู คือแบบ อยากได้เลยอ่ะ อยากได้เลยอยากได้เลย นี่ดูภายใน เลี้ยงคันนี้โคตรเท่อะ เปิดประทุนด้วยนะ
เออ
เออ
เออนี่ไง
สนิมหน่อยๆนี่แหละสวยมาก นี่แล้วก็คันนี้อะไรเนี่ย คันนี้เป็น Mercedes-Benz ใช่ป่าวะ ถ้าแบบนี้น่าจะเป็นรถเบนซ์แต่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะ ไม่เคยเห็นมาก่อนทุกคน สวยสวย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ นี่ถ่ายให้ดูเล่นๆ เซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนนะเฮ้ยคันนี้อะไรวะเนี่ย คันนี้อะไร วี แปด เฮ้ยล้อโคตรเท่ ดูล้อ โคตรเจ๋งอ่ะ เจ๋งมากทุกคน นี่ ดูหน้าซะก่อน สวยงามมากครับผม เขาเขียนไว้ว่าคาคิวปลุกฮิตเลอร์ด้วยครับปลุกฮิตเลอร์นะ มีคันไหนอีก <laughs> เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆ นี่คันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เหมือนจะเคยเห็นในเกมอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไร รถอะไรนะครับ คันนี้สวยมาก นี่ รถรุ่นอะไรก็ไม่รู้ครับผม ใครรู้ช่วยเม้นบอกด้วยนะ คือสวยมากทุกคน ไฟแบบสวยมากอะ อย่างเท่ อย่างเท่ เดี๋ยวจะพาเดินชมงานเรื่อยๆ นี่ รถเก่าๆ ทั้งนั้นเลย พรุ่งนี้คงจะรถจะเยอะกว่านี้นะครับผม รถอะไรไม่รู้ว่ะ ดู อ่า คันนี้สีสวยมากอะ สีแบบแจ่มมากทุกคน ดูครับ นี่ โคตรชอบอะรถคลาสสิกอะ ใครที่แบบว่าเป็นแฟนตัวยงรถคลาสสิกนะ มางานนี้แบบว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ มีทั้งสีส้มนะ แล้วก็สีเหลืองนะ ฟังเสียงเครื่องซะก่อน พี่ครับ อันนี้รถรุ่นอะไรเหรอครับ
เจยี่ห้า
ไอ้ยี่ห้าครับ อ๋อ โคโรล่า สวยงามมากครับผม สวยมากเขาเก็บสีแบบเนียนกริบไปทุกคนนะ นี่แล้วก็มีคันนี้สีขาว สีขาวสวยมากเบาะเรคาโร่ด้วย สวยงามครับคันนี้ เนี่ยบอกเลยว่าใครที่ชอบรถคลาสสิกนะมางานนี้นี่สวรรค์เลย สวรรค์ชัดๆทุกคน ขนาดผมสายนี้ยังผมยังชอบเลย อันนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของงานนะครับผม ก็เขากำลังเอารถทยอยทยอยมากันเรื่อยๆนะฮะ นี่รถน้อยทุกคนรถน้อย เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย
สวยมากน่ารัก
<laughs> เท่ดีอ่ะ
น่ารัก เอากลับบ้านเลยน่ารักเอากลับกลับบ้านเลย
น่า <laughs> นี่คันนี้ก็เฟี้ยว
เฟี้ยวมากอ่ะ
มีโช้คด้วย โอ้โห สุดยอด อ๋อ นี่เขามี
ขับไปเติมที่ปั๊มนี่ก็ได้นิดเดียวแหละ
ระบบส่งกำลังอยู่ตรงนี้ครับ
เพราะในนี้ไม่รู้
อ๋อเป็นมอเตอร์ไฟฟ้า
ต้องดูกลุ่ม service ว่ามีถังลมมาไหมบางทีก็ติดมา
โซ่
เป่านู่นเป่านี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูก่อน
นี่ โอเคครับผม ตอนนี้ก็กลับมาที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็วันนี้ก็พามาทัวร์เท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้จะออกไปแต่เช้าเลยตีห้าครึ่ง จะไปเดินดูสนามนะครับผม แล้วก็ไปวิ่งในสนามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเก็บภาพมาให้ชมกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย